ใครเป็นชาวราศีสิงห์บ้างคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นชาวราศีสิงห์ สวัสดีค่ะ พบกับดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะ เป็นภาพรวมชีวิตของชาวราศีสิงห์ค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2568 นะคะ ต้องบอกว่าเมษายนนี้ชาวสิงห์จะเฮฮารับสงกรานต์เลยนะ เพราะด้วยโยกเกณฑ์นะคะ อิทธิพลของดวงดาวค่ะ ดาวเกตนะคะ ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพนะคะ บุญกุศลต่างๆนะคะ ได้โยกย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 นะคะ มีนาคมนะจ๊ะ จนถึง 23 พฤษภาคม 68 ต้องบอกว่าอานิสงส์ครั้งนี้ของคุณเฮฮามากนะคะ จะเป็นลูกรักคนโปรดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเบื้องบนนะคะ ถ้าท่านใดเนี่ยอยู่ในศีลธรรมนะคะ หมั่นเจริญสติภาวนาสวดมนต์กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะยิ่งหนุนนำให้คุณนะคะ เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอีกค่ะ เก๋นั้นได้ตั้งจิตอธิษฐานจิตนะคะ เลือกไพ่ไว้แล้วนะคะ ด้วยพลังงานของไพ่บอกเลยว่าเมษายนนี้ชาวสิงห์จะไม่เศร้าอย่างแน่นอน อย่างน้อยอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ เบิกบานค่ะ คุณได้ไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ The Magician นะคะ เหมือนเกิดใหม่เลยนะ ไพ่3เหรียญค่ะ ไพ่10ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ Ace of Pentacles ค่ะ ก็ต้องบอกว่านะคะอยากให้ทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่คุณรักนะคะ ไพ่10ถ้วยนะคะ เติมเต็มนะคะ ใครไม่รักเราช่างเขานะคะ แต่อย่างน้อยคุณยังมีคนใกล้ๆตัวคนในครอบครัวของคุณ เพื่อนสนิทของคุณที่เขารักและดูแลเป็นตัวตนของคุณในตัวตนของคุณนะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการเดินทางนะคะ ท่องเที่ยวนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้าใครอยู่ไกลกันนะคะ ไปกราบเท้าท่านขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้ได้หมดนะคะ เสริมพลังนะคะ วันดีปีใหม่ไทยนะคะ ทำบุญทำกุศลนะคะ เที่ยวด้วยสนุกด้วยอยู่กับครอบครัวด้วย สร้างบุญด้วย ก็ยิ่งดีสำหรับชาวสิงห์เป็นพิเศษเลยนะคะ บางคนอาจจะมีเวลาไปนัดเจอเพื่อนเก่ามิตรเก่านะคะ เข้าสังคมอาจจะได้ทั้งงานและ connection อะไรใหม่ๆ เข้ามาสู่คุณด้วยค่ะ เอาล่ะ แต่เหมือนกับเป็นช่วงเวลาของการปลดล็อกนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าชีวิตของชาวสิงห์แทบไม่ได้มีความฝันเลยนะคะ ไม่ได้ตามฝันอะไรเลย แค่เอาชีวิตรอดก็พอแล้ว แต่ตั้งแต่เข้าเมษายนนี้น่าจะเป็นจุดเวลาของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆนะคะ ความสุขนะคะ อะไรที่มันเคยมีอุปสรรคติดขัดเกี่ยวว่าคุณจะสามารถหลังจากสงกรานต์ไปแล้วคลี่คลายได้จัดการได้ด้วยสติและปัญญาและบุญกุศลที่คุณได้เพียรปฏิบัติมานะคะ เพราะข้อดีของชาวสิงห์เป็นคนธาตุไฟนะคะ คุณปรับตัวเก่ง คุณฉลาด คุณมีชีวิตชีวา คุณมี energy ก่อนหน้านี้มันอาจจะงานหนักงานมากภาระเยอะ ถือว่าเริ่มต้นใหม่นะปีใหม่ไทยหลังสงกรานต์นี้สิ่งดีๆจะมีเข้ามาสู่คุณค่ะ พบกับดูดวงกับเก๋ได้ทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีจ้า